เมษาน่าร้อนแต่คนดูน่ารักนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ใกล้เข้าเทศกาลสงกรานต์เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่หยุดยาวนะครับอยากจะมีรถเท่ๆขี่กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับหรือขี่ท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับสามารถแวะมาเลือกซื้อเลือกชมที่ร้าน SaleBike Rama2 ของเราได้เลยนะครับจัดให้รับรถก่อนสงกรานต์กันแน่นอนครับ ร้าน SaleBike Rama2นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับมีบริการนะครับผมรับซื้อรับส่งรับปิดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับร้านเรามีบริการนะครับวิ่งรับซื้อรถถึงที่นะครับและรับส่งรถถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศนะครับและที่สำคัญนะครับร้านเรานะครับมีบริการหลังการขายนะครับดูแลลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats.
กราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับผมยังคงอยู่กับผมกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจัดให้เอาใจสาวกสาย naked bike สี่สูบเรียงกันบ้างครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมกับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ยอดฮิตที่เอ่ยชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda CB หกร้อยห้าสิบ F ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับผมตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเจ็ด ครับตัวรถเป็นโฉมไฟหน้า แอล อี ดี ฝาเครื่องทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญเจ้าคันนี้นะครับของแต่งตัวรถมีมาให้ครบพร้อมหล่อกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับชุดของแต่งต่างๆของตัวรถคันนี้มีอะไรมาบ้างและที่สำคัญนะครับในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนคันนี้เราเปิดเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับแต่ก่อนอื่นครับผมเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปกันนิดนึงนะครับและที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับเพื่อไม่ให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมได้พลาดนะครับทุกการอัปเดตรถใหม่คลิปใหม่และโปรโมชั่นใหม่จากร้าน SaleBike Rama สองของเรานะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามไว้ด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเราเต็มๆกันครับ เช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักและจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้าน SaleBike Rama สองของเราครับรถทุกคันที่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับต้องขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนต่อเดือนกันก่อนเลยครับ ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม แอล อี ดี ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของตารางการผ่อนครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนนะครับงวดละ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สี่พันสองร้อยกับอีกเก้าบาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์คันนี้โปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ ครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับฟังในส่วนของราคาจัดจำหน่ายของตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบใจถูกใจอยากได้เจ้าคันนี้ไว้ครอบครองนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาทุกท่านนะครับมาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้ของเรากันเลยดีกว่าในส่วนอันดับแรกเช่นเคยครับผมขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่เลขไมล์ตัวรถก่อนเลยเดี๋ยวเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จบจบระบบไฟตัวรถติดครบสมบูรณ์รอบคันที่สำคัญนะครับเจ้าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนตัวรถมือเดียวนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีเอกสารตัวรถครบพร้อมโอนในเรื่องของตัวกุญแจนะครับตัวนี้มีมาให้ถึงสองดอกคู่มือการใช้งานและ book service ตัวนี้มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันนะครับ มาไล่ดูในส่วนของสีสันตัวรถกันบ้างดีกว่าครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเจ้าคันนี้รถมือเดียวนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาอย่างดีครับสีสันสวยเดิมโรงงานทุกจุดนะครับเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้ไม่มีมาแน่นอนและที่สำคัญนะครับตัวรถนะครับตำหนิของตัวรถมีเพียงแค่ร่องรอยขนแมวนะครับตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยสีสันบอกเลยว่าจัดจ้านจัดเต็มสวยใสแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับผมมาดูในส่วนของตัวชุดจานดิสเบรกหน้าหลังของตัวรถนิดนึงครับเห็นเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลแบบนี้นะครับแต่จานดิสบอกเลยว่าสวยมากๆตัวจานดิสเต็มนะครับเพราะเบรกเหลือค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเอาไปไม่ต้องสวิตอะไรแล้วร้าน SaleBike Rama สองจัดให้หมดครบหมดแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกจากในส่วนของตัวชุดจานดิสแล้วในส่วนของตัวยางครับผมเจ้าคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับยาง Pirelli สายฟ้านะครับหน้าหลังใหม่ๆดอกเต็มๆหน้ายางไม่แข็งออกทริปสาดโค้งขี่กลับบ้านต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์แบบนี้ได้เลยครับ มาไล่ดูนะครับผมในส่วนของตัวชุดของแต่งของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าคันนี้จัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะครับเริ่มต้นชิ้นแรกในส่วนของตัวชิวหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับผมให้มาเป็นชิวหน้าแต่งทรงหัวใจแบบโหนกยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเสริมให้ตัวรถดูเต็มดูดุดันมากขึ้นและที่สำคัญนะครับตัวนี้ตัดลมปะทะได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไล่มานิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ที่ให้มาครับตัวนี้นะครับให้มาเป็นก้านเบรกและก้านคลัตช์แต่งของฟากี้ครับตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับสามารถปรับได้ถึงหกระดับตัวก้านเบรกก้านคลัตช์ออกแบบมาลักษณะมนให้จับถนัดมือไม่เจ็บมือนะครับไล่ใหม่นิดนึงใกล้ๆกันนะครับผมในส่วนของตัวชุดกระจกปลายแฮนด์ตัวนี้นะครับให้มาเป็นของแต่งนะครับผมของ Racing Power ยึดแน่นแข็งแรงนะครับตัวเลนกระจกมองเห็นชัดเจนตัดแสงไม่หลอกตานะครับลงไม้นิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้ให้มาเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แต่งครับผมตัวนี้ติดครบครบมองเห็นสว่างชัดเจนทางร้านเราไล่ครบจบหมดแล้วนะครับนอกจากในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวด้านหน้ามาดูในส่วนของตัวชุดไฟท้ายด้านหลังกันนิดนึงดีกว่าครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเจ้าคันนี้ให้มาเป็นไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี เหมือนกันครับแต่ความพิเศษของตัวนี้ครับเป็นรูปแบบของทรงไฟท้ายมัสแตงมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับติดครบๆอีกเช่นกันนะครับ ถัดจากในส่วนของตัวชุดระบบไฟของตัวรถนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับก็ให้มาเต็มๆถึงสองจุดนะครับจุดแรกนะครับจะอยู่ในส่วนตัวด้านหน้าครับเป็นในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับตัวนี้งานมีเนียมตรงรุ่นสำหรับ ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ โดยเฉพาะการ์ดหม้อน้ำเป็นงานหนานะครับมีเนียมขนาดใหญ่คุมหม้อน้ำ save หม้อน้ำได้ค่อนข้างดี ไล่ใหม่นิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวชุด crash bar ครับตัวนี้นะครับให้มาเป็นชุด crash bar full ตรงรุ่นของ เค ทู นะครับยึดแน่นแข็งแรงนะครับยึดเข้ากับตัวโครงรถทุกจุดเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุตัวนี้มั่นใจได้เลยว่า save ตัวรถได้เยอะเลยทีเดียวไล่ใหม่นิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดด้านหลังบ้างครับในส่วนตัวด้านหลังตัวนี้ให้มานะครับผมพร้อมกับตัวกันดีดด้านท้ายนะครับเป็นขายึดคู่ของ เอ็ม เอ ดี ครับตรงรุ่นอีกเช่นกันยึดแน่นแข็งแรงนะครับกันน้ำกระดีดกระเด็นขึ้นหัวได้ดีเลยทีเดียว ถัดจากในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆของตัวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านมาชมนะครับในส่วนของแต่งของตัวรถอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไม่จำเป็นแต่ขาดไปไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับรถบิ๊กไบค์สี่สูบเรียงแบบนี้ไม่โหดไม่มันแน่นอนถ้าเป็นท่อเดิมเจ้าคันนี้นะครับตัวรถนะครับมาพร้อมกับท่อแต่งทรง เอส ซี Project Titanium พ่วงมาพร้อมกับ slip-on สแตนเลสขนาดใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าเสียงรั่นขี่มันเร้าใจกันแน่นอนนะครับก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปคร่าวๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถและที่สำคัญนะครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับไปชมในส่วนของตัวเสียงท่อตัวนี้นะครับว่ามันจะรั่นเร้าใจขี่มันแบบที่พูดไว้กันหรือเปล่านะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่นอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านนะครับมาชมกับคลิปการสตาร์ทรถรวมถึงการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับมาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ เอฟ ของเราคันนี้กันเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเราเปิดกุญแจ test ระบบไฟตัวรถกันก่อนครับ ที่หน้าปัดเรือนไมล์ตอนนี้นะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ที่เห็นขึ้นเลขศูนย์กระพริบแบบนี้นะครับอันนี้คือไฟเตือนน้ำมันจะหมดนะครับส่วนเลขไมล์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับขึ้นตามปกตินะครับในส่วนของตัวไฟพาหมากครับขึ้นโชว์ครบนะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ไฟสูงครับผมมาชมในส่วนของตัวการสตาร์ทกันบ้างครับวันนี้นะครับขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม รอบเดินเบานิ่งครับที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ออกรอบปกติสมบูรณ์ครับไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่า มาด้านหน้าก่อนนะครับตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับตัวรถเปิดไฟสูงไว้ให้ ติดชัดเจนนะครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับผมไม่มีสวิงเครื่องเงียบสุดๆครับคันนี้ จบๆใช้ได้ยาว ตัวท่อนะครับบอกเลยว่าเร้าใจกันแน่นอนนะครับ มาฟังเสียงตอนเร่งเครื่องกันนิดนึงดีกว่าครับว่าท่อจะรั่นเร้าใจขนาดไหนนะครับผมขออนุญาตครับ รันๆนะครับตัวนี้เร้าใจกันแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวชุดไฟท้ายครับตัวนี้นะครับ ติดครบสมบูรณ์นะครับผม เปิดเป็นไฟผ่าหมากไว้ให้ ยางใหม่โซ่ตะเหลือใช้ได้กันยาวเลยครับคันนี้ สีสันสวยงามครับพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ยินดีรับสายนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ปิดระบบไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็สวิตช์ off run นะครับ ตัวนี้ ทำงานได้ปกติครับ จบลงไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CB หกร้อยห้าสิบ F ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม แอล อี ดี ของเราคันนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ผมของแต่งต่างๆของตัวรถ รวมถึงตารางการดาวน์และผ่อนต่อเดือนนะครับ ทุกท่านนะครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับ และยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like.